เราเห็นนะครับของการบริหารการจัดการและการอบรมนะครับรวมถึงเครื่องมือเครื่องไม้ที่มีความทันสมัยและมีความสะอาดนะครับปลอดภัยซึ่งได้รับทราบว่าได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับซึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนได้รับการตอบรับนะครับและความพึงพอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากผอ.โรงเรียนจันจว้าวิทยาคมนะคะ ของจังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้ได้ มีเด็กๆมาเสริมสร้างทักษะอาชีพนะคะ ก็อยากให้ผอ.เล่าให้ฟังก่อนว่ามาดูแล้วเป็นยังไง แล้วก็ต้นเหตุโครงการนี้มาจะมาได้ยังไงคะ
จะเริ่มต้นนะครับจากโครงการนี้นะครับเป็นการส่งเสริมอาชีพนะครับซึ่งเราได้รับ งบประมาณสนับสนุนนะครับมาจากมูลนิธิ เอ็กแพค นะครับซึ่งของ เอ็กแพค แห่งประเทศไทยนะครับก็ให้เราจัดโครงการเพื่อให้เด็กนะครับได้มีทักษะทางด้านอาชีพโดยเราก็ได้รับความร่วมมือจากศูนย์การเรียนรู้นะครับราชชันนะครับซึ่งได้ให้เด็กนะครับในการฝึกนะครับทั้งในในเรื่องของขนมนะครับแล้วก็อาหารต่างๆนะครับที่จะได้ไปให้เด็กเนี่ยพัฒนาและเป็นอาชีพต่อไปในอนาคตครับ
ก็ผอ.มาดูแล้วได้คุณภาพมากเท่าที่คิดไหมคะเมื่อวานเมื่อวานได้ชิมขนมเด็กหรือยังคะ
ได้ชิมแล้วนะครับก็คือสิ่งที่เราคาดหวังไว้กับศูนย์การเรียนรู้ณัฐจันทร์นะครับก็คือเราเห็นนะครับของการบริหารการจัดการและการอบรมนะครับรวมถึงเครื่องมือเครื่องไม้ที่มีความทันสมัยและมีความสะอาดนะครับปลอดภัยซึ่งได้รับทราบว่าได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับซึ่งจากการที่เราได้นักเรียนเราได้ฝึกหัดไปแล้วหนึ่งวันนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองเราเห็นประสิทธิภาพของนักเรียนและมีความสนใจมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนได้รับการตอบรับนะครับและความพึงพอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับจากเมื่อวานนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็เข้าร่วมการเรียนการรู้ในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ครับ
เราคิดว่าอยู่เชียงรายด้วยกันลักษณะการเรียนการเรียนรู้แบบนี้ผอ.ว่ามันตรงกับบริบทของพื้นที่เชียงรายใช่ไหมคะ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราคิดว่าตรงกับบริบทของเชียงรายมากนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการพัฒนาทักษะอาชีพเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญเป็นทักษะชีวิตทักษะหนึ่งที่เด็กทุกคนมีโอกาสที่จะต้องได้รับเรียนแล้วก็ได้รับการเรียนรู้แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้มีความพร้อมนะครับที่จะฝึกนักเรียนแล้วก็ตรงกับบริบทของนักเรียนทั้งของเราแล้วก็ของจังหวัดเชียงรายมากที่สุดเลยครับ
ก็เรายินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ จะได้ช่วยเชียงรายได้การเพิ่มบริบทการเรียนรู้ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเด็กเดี๋ยวนี้จะต้องเป็น global citizen
อ่า
ใช่ไหมคะ
นะครับ
แล้วก็อีกไม่นานเขาจะต้องเจอกับโลกใบใหญ่ขึ้นนะคะ เรายินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ จะได้ช่วยพัฒนาทุนมนุษย์ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะคะ อย่าอย่ารังเกียจแล้วก็อย่าเครียดอย่าคิดอะไรเยอะนะคะ สามารถติดต่อมาที่โรงเรียนเราได้เลยนะคะอันไหนช่วยกันได้เราช่วยนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ